เช้ามื้อนี้ครับ ทางกรุงเทพฯเต็มไปด้วยหมอกควัน หมอกควันหลายๆ นะครับ หรือว่าค่า PM จุด 5 มันหลายขึ้นนะครับ อากาศกรุงเทพฯมื้อนี้มีแต่หมอกควันเต็ม มลภาวะพิษ มีพิษหลายนะครับ อากาศบ่ดีเด้มื้อนี้ บ่แม่นหมอกควันธรรมดาครับ แต่เป็นหมอกควันสารพิษนะครับ มีแต่หมอกควันขึ้นนะครับ ค่า PM คันไกลๆ สิแนมบ่เห็นตึกอิหยังเลยนะครับ เต็มไปด้วยหมอกควันสีเทาครับ มลภาวะพิษหลาย กรุงเทพฯบ่น่าอยู่อย่างที่คิดเด้อครับเด้อ มลภาวะมีพิษหลาย มีแต่หมอกควันครับ เต็มไปหมดเลย นี่ครับ แถวสนามกีฬาหัวหมากนะครับ อินดอร์สเตเดียมหัวหมาก เต็มไป มีแต่ควันครับ แนมไปเห็นสีเทาๆ นะครับ มีแต่หมอกควันเลยนะครับ เห็นบ่ โอ้ เมืองหลวงกรุงเทพฯนะครับ หรือว่าสยามเมืองยิ้ม ที่ต่างชาติเขาเอิ้น บ่น่าอยู่อย่างที่คิดเด้อ บ่มีความจำเป็น บ่มีไผอยากอยู่กรุงเทพฯนะครับ ผู้มาใช้แรงงาน มีแต่อยากกลับไปอยู่บ้านนอก ใช้ชีวิตแบบธรรมชาติ เขียวขจี ด้วยดอกไม้ นานาพันธุ์นานาชนิดนะครับ รถไฟกำลังแล่น รถไฟความเร็วสูงพุ้น รถไฟแล่นอยู่เทิงพุ้นครับ นะครับ นี่ก็ถ่ายให้เห็นว่ากรุงเทพฯมันมีแต่หมอก มีแต่ควัน บ่เป็นตาอยู่ แนมสิเห็นบ่เห็นตึกแล้วครับ เนาะ โอ้ เป็นมวลๆ ขอให้ถืกรางวัลที่ 1 หรือรางวัลที่ 2 กลับไปใช้ชีวิตอยู่บ้านนอกคอกนานะครับ ปลูกผักนั่งอังหญ้า หากินโดยธรรมชาติดีกว่า บ่มีความจำเป็น บ่อยากมาเลย กทม. อยู่บ้านนาดีๆ ไม่ว่าดีจึงหนีนามา นี่ครับ กรุงเทพฯ เมืองหลวงหรือว่าเมืองแดนศิวิไลซ์ของคนมัก แต่คนผู้เขาบ่มักเขาก็บ่ได้ว่าเป็นแดนศิวิไลซ์ เป็นแดนอันตรายหลายกว่านะครับ จบคลิปสั้นๆ ไว้เพียงเท่านี้ครับผม นี่ครับ <coughs> โอ้ย ว่าสิขึ้นมาสูดอากาศ <coughs> ธรรมชาติว่าซั่น มีแต่ควันพิษเต็มไปหมด ระบบการหายใจกะอันตรายนะครับ โอ้ เนาะ บ่ดี บ่ดี บ่ดี